ทำแอมเวย์ต้องลงทุนไหมนะครับ ก็แล้วมีธุรกิจไหนที่ไม่ต้องลงทุนแล้วได้ตังค์บ้างไหมฮะ <laughs> ล้อเล่นนะครับ ก็ในแอมเวย์ครับก็จำเป็นต้องลงทุนครับ เพราะว่ามันก็เป็นธุรกิจอะเนาะครับ มันก็จะมีการลงทุนหลักๆอยู่ สาม เรื่องนะครับก็หนึ่งก็คือลงทุนสมัครก่อนนะครับ เก้าร้อย บาทนะครับ <laughs> ถามว่าสมัคร เก้าร้อย แล้วได้อะไรบ้างนะครับ ก็หนึ่งเลยคือก็สามารถที่จะทำลิงก์เนี่ยเพื่อส่งให้กับลูกค้าเราเนี่ยครับในการกดสั่งซื้อได้นะครับ หรือว่าเวลาลูกค้าเดินเข้าไปช็อปนะครับแล้วสั่งซื้อเนี่ยครับก็จะมีระบบ tracking นะคอยติดตามลูกค้าให้กับเรานะครับ ที่สำคัญมีประกันชีวิตให้ด้วยนะครับ หนึ่งแสน บาท แค่ประกันชีวิตอย่างเดียวก็คุ้มแล้วครับ ยังไม่ต้องเริ่มทำธุรกิจเลย ส่วนเรื่องที่สองนะครับก็คือการลงทุนเปลี่ยนที่ใช้สินค้านะครับลงทุนซื้อยาสีฟันหลอดใหม่ อันนี้นะว่าเป็นการลงทุนไหม คือเราก็ต้องแปรงฟันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนที่ซื้อนะครับ จากที่ปกติเราไปซื้อของเซเว่นบิ๊กซีโลตัสนะครับ แล้วเราไม่เคยได้เงินคืนเลย ไม่เคยแบบทำต่อยอดทำธุรกิจได้เลยนะครับ อ่า เราซื้ออาหารเสริมจากที่อื่นอยู่ ก็มาซื้อในแอมเวย์นะครับ มันก็จะสามารถที่จะได้ทดลองใช้สินค้าว่าสินค้าที่บริษัทที่เราเป็นหุ้นส่วนอยู่เนี่ย มันดียังไง มันแตกต่างจากตามท้องตลาดยังไง อ่ะ แบบนี้เรียกว่าลงทุนไหมก็อาจจะลงทุนนิดนึงแหละนะครับและข้อสุดท้ายก็คือลงทุนจัดเวลามาเรียนรู้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะทำธุรกิจนะครับ ไม่มีธุรกิจไหนที่มันไม่มีโน้ตฮาวถูกไหมนะครับ บางธุรกิจเนี่ยเราต้องซื้อโน้ตฮาวต้องบินไปเรียนนะครับ ต้องโอ้โหต่างๆนานาครับ แต่ในธุรกิจเนี่ยนะครับ มีคนสอนโน้ตฮาวให้คุณเนี่ยฟรีๆนะครับ อย่างในกลุ่มของครูพีชเนี่ยก็จะมีสอนให้ฟรีนะครับ ทุกๆวันศุกร์ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ ก็เป็นระบบที่ทีมครูพีชเนี่ยจัดเตรียมไว้กับคนใหม่นะครับ ที่ต้องการระบบ training นะครับพวกเราจะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับสินค้า เรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจว่าธุรกิจที่เราจะมาหาเงินแสนเงินล้านกันเนี่ย ถ้ามันไม่เรียนเนี่ย มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่แบบก็น่าจะเป็นการขายฝันกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จัดเวลามาเรียนรู้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆใน แอมเวย์ ครับ